สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางในโลกวันพีซช่วงโค้งสุดท้ายครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกจัดอันดับขุมพลังที่สำคัญที่สุด นั่นคือฮาคิ โดยเราจะไล่เรียงจากเหล่ายอดฝีมือ ไปจนถึงจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร ที่ครองบัลลังก์ความแข็งแกร่งอันดับหนึ่งในเวลานี้ ใครจะเป็นผู้ครอบครองพลังฮาคิที่น่ากลัวที่สุด มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมกันครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ฮาคิ กุญแจสำคัญสู่การเป็นเจ้าแห่งโลกใหม่ ในจักรวาลของวันพีชพลังที่ถือว่าเป็นแก่นแท้ และเป็นตัวชี้วัดความยิ่งใหญ่ของผู้คนในท้องทะเล ย่อมหนีไม่พ้นพลังที่เรียกว่าฮาคิครับ และยิ่งเรื่องราวดำเนินเข้าสู่ภาคสุดท้าย ความสำคัญของฮาคิยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก อาจารย์โอดะได้วางรากฐานให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า ในสมรภูมิระดับโลก ผู้ที่ครอบครองฮาคิราชันขั้นสูงเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์ก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดเหนือผู้คนนับล้าน แม้ในประวัติศาสตร์จะมีตำนานมากมายที่ใช้ฮาคิได้ดั่งเทพเจ้า แต่หลายคนก็ได้จากโลกนี้ไปแล้ว ดังนั้นในวันนี้เราจะโฟกัสเฉพาะเหล่าปีศาจที่ยังมีลมหายใจ และกำลังขับเคี่ยวกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งครับ โรโรโนอาโซโล คมดาบที่กำลังเจียระไน เริ่มต้น list ของเราด้วยนักดาบมือขวาของว่าที่ราชาโจรสลัด โรโรโนอาโซโล ชายผู้แบกรับความฝันที่จะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก โซโลได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นผู้ใช้ฮาคิได้ครบทั้ง สาม รูปแบบ โดยมีความถนัดพิเศษในด้านฮาคิเกราะมากที่สุด ตามที่อาจารย์โอดะเคยระบุไว้ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือการตื่นขึ้นของฮาคิราชันขั้นสูงในตัวเขา แม้ว่าในขณะนี้โซโลอาจจะยังควบคุมมันได้ไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระดับจักรพรรดิ และยังถือว่าฮาคิของเขาอ่อนที่สุดใน list นี้ แต่ศักยภาพของเขานั้นมหาศาล การที่เขาสามารถเริ่มใช้ฮาคิราชันได้ เป็นสัญญาณว่าในอนาคตอันใกล้ เขาจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม และแข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดแน่นอนครับ ยามาโตะ สายเลือดอสูรผู้เชี่ยวชาญฮาคิ ขยับขึ้นมาที่ตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในศึกวาโนะ ยามาโตะ บุตรของไคโด ร้อยอสูร ยามาโตะไม่ได้มีดีแค่พละกำลังกายภาพจากเผ่าพันธุ์ยักษ์เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้ฮาคิได้ครบทั้ง สาม รูปแบบอย่างช่ำชอง ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยครับ เมื่อรู้ว่าเขาต้องเอาชีวิตรอดจากการทุบตีของไคโดมาตลอดชีวิต ยามาโตะแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมฮาคิราชันหุ้มร่างในระดับที่สูงมาก จนสามารถต่อกรและสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับไคโด ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ พลังฮาคิของยามาโตะจึงจัดอยู่ในระดับแนวหน้า และการยืนหยัดสู้กับจักรพรรดิได้ด้วยตัวคนเดียว คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีครับ ดราคูนมิฮอค จิตวิญญาณแห่งดาบที่ไร้ผลปีศาจ ลำดับถัดมาคือ ชายผู้ครองบัลลังก์นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ดราคูนมิฮอค ความน่าเกรงขามของมิฮอคคือเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุด โดยปราศจากพลังของผลปีศาจ นั่นหมายความว่าความแข็งแกร่งระดับโลกของเขา ล้วนมาจากการฝึกฝนเพลงดาบและฮาคิล้วนๆครับ มิฮอคเชี่ยวชาญทั้งฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตในระดับปรมาจารย์ และเมื่อพิจารณาจากการที่โซโล ผู้เป็นผู้ท้าชิง มีฮาคิราชันแล้ว มันจึงเป็นเรื่องที่แทบจะแน่นอนว่า มิฮอคเองก็ต้องสามารถใช้งานฮาคิราชันได้ในระดับที่สูงส่งยิ่งกว่า เพื่อให้สมศักดิ์ศรีของคู่ต่อสู้คนสุดท้ายครับ
ปริศนาพลังฮาคิของตาเหี่ยว แม้ว่าเราจะยังไม่เห็นฉากที่มิฮอคระเบิดพลังฮาคิแบบเต็มสูบในหน้ากระดาษ แต่ตรรกะของเรื่องบ่งบอกชัดเจนว่าเขาคือของจริง การที่เขาสามารถล่องเรือคนเดียวในทะเลที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด โดยไม่มีใครกล้าแตะต้อง ย่อมหมายถึงออร่าและแรงกดดันจากฮาคิของเขาที่มหาศาล แต่เนื่องจากขอบเขตพลังที่แท้จริงยังคงเป็นปริศนา เราจึงจัดเขาไว้ในอันดับนี้ไปก่อน แต่เชื่อเถอะครับว่าฮาคิของชายคนนี้มีความรุนแรงและแม่นยำในระดับที่หาตัวจับยาก และเมื่อถึงเวลาที่เขาเอาจริง โลกวันพีซจะต้องสั่นสะเทือนจากการตวัดดาบดำโยรุที่เคลือบด้วยฮาคิขั้นสูงสุดของเขาอย่างแน่นอนครับ โบอาแฮนค็อก จักรพรรดินีแห่งคุจา มาต่อกันที่สตรีผู้เลอโฉมที่สุด โบอาแฮนค็อก ผู้นำแห่งกลุ่มโจรสลัดคุจา เผ่าพันธุ์นักรบหญิงที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการใช้ฮาคิได้ตั้งแต่กำเนิด ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่หาได้ยากยิ่ง แต่สำหรับแฮนค็อก เธอคืออัจฉริยะในหมู่ชาวคุจา เธอครอบครองฮาคิทั้ง สาม รูปแบบ
และมีการควบคุมที่ยอดเยี่ยม
โดยเฉพาะฮาคิราชัน แฮนค็อกสามารถผสานฮาคิลงในการโจมตีได้อย่างรุนแรงและแม่นยำ สมกับฉายาจักรพรรดินีโจรสลัด พลังของเธอไม่ได้น่ากลัวแค่ผลปีศาจที่ทำให้คนกลายเป็นหิน แต่ฮาคิของเธอก็แข็งแกร่งพอที่จะสยบศัตรูระดับพลเรือโท หรือกลุ่มหนวดดำได้ เป็นเครื่องยืนยันว่าเธอคือหนึ่งในผู้ใช้ฮาคิที่อันตรายที่สุดครับ มังกี้ดีดราก้อน กบฏผู้เขย่าโลก ขยับเข้าสู่โซนอันตรายกับชายผู้เป็นผู้นำคณะปฏิวัติ มังกี้ดีดราก้อน เพียงแค่ชื่อและตำแหน่งก็การันตีความแข็งแกร่งได้แล้ว แม้จะมีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับผลปีศาจลมพายุ แต่สิ่งที่แฟนๆ มั่นใจได้คือ เขาต้องมีฮาคิที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ เมื่อดูจากสายเลือดที่เป็นลูกชายของการ์ปวีรบุรุษกองทัพเรือ และเป็นพ่อของลูฟี่จักรพรรดิคนปัจจุบัน ซึ่งทั้งคู่ล้วนเป็นผู้ใช้ฮาคิระดับท็อป มันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ดราก้อนจะไม่มีฮาคิราชัน ความมุ่งมั่นที่จะล้มล้างรัฐบาลโลก สะท้อนถึงคุณสมบัติแห่งราชันที่แรงกล้า ดราก้อนน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ใช้ฮาคิที่เก่งกาจที่สุด แต่เนื่องจากยังไม่มีฉากโชว์พลังที่ชัดเจน เราจึงต้องรอการพิสูจน์ครับ โลกิ เจ้าชายต้องสาปแห่งเอลบัฟ ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวและสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก นั่นคือโลกิ เขาถูกกล่าวขานว่าเป็นภัยพิบัติที่มีพลังมากพอจะทำลายล้างโลกได้ และเคยถูกหยุดยั้งไว้ได้โดยแชงค์เพียงคนเดียว ข้อมูลล่าสุดยืนยันแล้วว่า โลกิสามารถควบคุมฮาคิราชันได้ในระดับสูงมาก สูงขนาดที่สามารถต้านทานความเป็นอมตะ หรือพลังพิเศษของพวกภาคีอัศวินเทพได้เลยทีเดียว แม้ตัวเขาจะถูกพันธนาการอยู่ แต่แรงกดดันจากฮาคิของเขานั้นเป็นของจริง และเมื่อผนวกกับฉายาเจ้าชายต้องสาปพลังฮาคิของเขาน่าจะเป็นกุญแจสำคัญ และเป็นหนึ่งในพลังที่ขี้โกงที่สุดในศึกสุดท้ายที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ มังกี้ดีลูฟี่ การเติบโตสู่บัลลังก์ จากเด็กหนุ่มที่ฮาคิยังอ่อนด้อย ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงกับเรลี่ และผ่านสมรภูมิเลือดมานับไม่ถ้วน การเติบโตของลูฟี่ในด้านฮาคินั้นน่าทึ่งที่สุด เขาเรียนรู้ผ่านความเจ็บปวด และการต่อสู้จริง จนสามารถยกระดับฮาคิของตัวเอง ขึ้นมาเทียบเคียงกับเหล่าจักรพรรดิได้ ในปัจจุบันลูฟี่ไม่เพียงแต่ใช้ฮาคิครบทั้ง สาม แบบ แต่เขาเชี่ยวชาญขั้นสูงของทั้ง สาม รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นอนาคต การทำลายจากข้างใน และการเคลียบการโจมตีด้วยฮาคิราชัน ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทำให้เขาเอาชนะไคโดได้ครับ
ขีดจำกัดที่ยังไปได้อีกของลูฟี่ ณ เวลานี้พูดได้เต็มปากว่าลูฟี่มีฮาคิอยู่ในระดับท็อปของโลกแล้ว การผสานฮาคิขั้นสูงเข้ากับพลังผลปีศาจเทพนิกะทำให้เขากลายเป็นนักรบที่สมบูรณ์แบบ แต่อย่างไรก็ตามลูฟี่ยังมีพื้นที่ให้เติบโตได้อีก เขาเพิ่งจะก้าวขึ้นมาสู่ระดับนี้ได้ไม่นาน หากเทียบกับพวกสัตว์ประหลาดในตำนานที่สั่งสมประสบการณ์มาหลายสิบปี ลูฟี่ยังสามารถขัดเกลาฮาคิของเขาให้คมกริบและทรงพลังยิ่งขึ้นไปได้อีกในอนาคต การต่อสู้ในภาคสุดท้ายจะเป็นบททดสอบที่จะผลักดันให้ฮาคิของลูฟี่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิม และกลายเป็นราชาโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแท้จริงครับ สาม ตำนานที่ยังมีลมหายใจ การ์ป เรลี่ กาบัน เข้าสู่ทำเนียบตำนานที่โลกต้องจารึกกับ สาม ทหารเสือรุ่นเก่าอย่างการ์ป ซิลเวอร์สเรลี่ และสกอปเปอร์กาบัน ทั้ง สาม คนนี้มีความเหมือนกันคือ พลังการต่อสู้ของพวกเขาแทบจะพึ่งพาฮาคิเป็นหลัก โดยเฉพาะการ์ปและเรลี่ที่ไม่มีพลังผลปีศาจเลย แต่สามารถยืนหยัดต่อกรกับศัตรูระดับโลกได้ด้วยกำปั้นและดาบที่เคลือบฮาคิล้วนๆ อาจารย์โอดะมักจะเน้นย้ำเสมอว่า ความแข็งแกร่งของคนรุ่นเก่านี้ยังคงน่าเกรงขาม พวกเขาคือมาตรฐานที่คนรุ่นใหม่ต้องพยายามก้าวข้ามไปให้ได้ และเป็นข้อพิสูจน์ว่าฮาคิคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ความเก๋าที่ทัดเทียมโรเจอร์ ทั้งการ์ป เรลี่ และกาบัน ต่างมีความแข็งแกร่งที่ใกล้เคียงกัน และที่สำคัญคือพวกเขาทุกคนเคยร่วมยุคและต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล หรือเป็นคู่ปรับกับราชาโจรสลัดโรเจอร์มาแล้ว นั่นหมายความว่าระดับความเชี่ยวชาญฮาคิของพวกเขาต้องอยู่ในระดับเดียวกับโรเจอร์ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของโลกในอดีต พวกเขาสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้อย่างเป็นธรรมชาติและทรงพลัง แม้สังขารจะร่วงโรยไปบ้างตามกาลเวลา แต่เทคนิคและความเข้มข้นของฮาคิที่สั่งสมมาตลอดชีวิตนั้น ยังคงเป็นสิ่งที่เหล่าโจรสลัดรุ่นหลัง ยังต้องมองด้วยความหวาดหวั่นครับ การเผชิญหน้ากับพวกเขาคือการเผชิญหน้ากับประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตครับ แชงค์ ผมแดง ราชันฮาคิแห่งท้องทะเล มาถึงอันดับรองสุดท้าย ชายผู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ใช้ฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่โจรสลัดยุคปัจจุบัน แชงค์ ผมแดง เขาใช้ได้ครบทั้ง สาม รูปแบบ แต่ความพิเศษอยู่ที่การควบคุมฮาคิราชันที่เหนือชั้นจนน่าขนลุก เขาไม่เพียงแค่ใช้มันข่มขวัญ แต่ยังสามารถประยุกต์ใช้ในรูปแบบที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน เช่น การส่งคลื่นฮาคิระยะไกล หรือที่แฟนๆ เรียกกันว่า Wi-Fi ฮาคิ เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของพลเรือเอก และยังมีฉายานักฆ่าฮาคิสังเกต ที่สามารถปิดกั้นการมองเห็นอนาคตของศัตรูได้ ฮาคิของแชงค์จึงเป็นที่สุดของสายโจรสลัดในเวลานี้ครับ
ท่านอิม ตัวตนสูงสุด เหนือบัลลังก์ว่างเปล่า
และแล้วเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งผู้ที่ครอบครองฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดในภาคสุดท้าย นั่นคือท่านอิม ผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์ว่างเปล่า ท่านอิมคือตัวตนจากยุคโบราณที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลก การที่เขาสามารถเอาชนะจอยบอยในอดีตได้ ย่อมเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพลังของเขานั้นเหนือจินตนาการเพียงใด แม้ข้อมูลของท่านอิมจะยังเป็นปริศนา แต่สิ่งที่ได้รับการเปิดเผยออกมาแล้วคือ ฮาคิของเขานั้นอยู่ในระดับที่ขี้โกง และทรงพลังอย่างถึงที่สุดครับ ออร่าของท่านอิมไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่ง แต่มันคือความหวาดกลัวที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่ยุคร้อยปีแห่งความว่างเปล่าครับ พลังที่เหนือกว่าทุกจินตนาการ เราได้เห็นเศษเสี้ยวพลังฮาคิของท่านอิมที่ถูกแสดงออกมาในเหตุการณ์ที่เอลบลัฟ ซึ่งมันพิสูจน์แล้วว่าฮาคิของเขานั้นทรงพลังจนน่าตกใจ ความสามารถในการกดดันศัตรู และพลังอำนาจที่แผ่ออกมานั้น อยู่ในระดับที่ทัดเทียม หรืออาจจะเหนือกว่าจอยบอยในอดีตด้วยซ้ำ ฮาคิของท่านอิมจึงเปรียบเสมือนกำแพงสุดท้ายที่ลูฟี่จะต้องข้ามไปให้ได้ การเผชิญหน้ากับท่านอิมจะไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยพลังผลปีศาจ แต่จะเป็นการวัดกันด้วยฮาคิที่เข้มข้นที่สุดในประวัติศาสตร์วันพีซครับ และนี่คือเหตุผลที่ท่านอิมยืนหนึ่งในฐานะผู้ใช้ฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับ สิบ ผู้ใช้ฮาคิที่แข็งแกร่งที่สุด โดยมีท่านอิมยืนหนึ่งในฐานะบอสใหญ่ เพื่อนๆคิดว่าลูฟี่จะพัฒนาฮาคิไปสู้กับท่านอิมได้หรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลก One Piece ครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติม สามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ